ไม่โดน มันคาบขา
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็ก
มันมีลูกเยอะนะลูกตัวเท่าแขนน่ะ
นี่หาเนี่ย เมื่อวานไม่กัดแต่วันนี้กัดเนี่ย กัดซ้ำอีกรอบเลยนะ
ก็กัดดีนะ
มันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย กี้เช็คยังอมอยู่ในปากอยู่เลย ขึ้นไงวะเนี่ย มีมีท่าน้ำไหมพี่ตอนนี้โหนู่นเลย มีสวิงไหมพี่
ถ่ายคลิปยัง
ถ่ายถ่ายอยู่ครับ กลัวมันเลย
ไม่ใช่นะ
อะไรพี่
ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่มันมีตัวใหญ่กว่านี้
มีใหญ่กว่านี้เมื่อกี้เห็นน่ะ
ที่เห็นหัวมุมเนี่ย
ใหญ่นะ
ไว้ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวลองสวิงนะ
ไอ้ตรงคลองนู้นมัน
ไม่ไซส์เนี่ยมีหลายตัว
หลายตัวฮะ
เห็นผมเห็นมีหลายตัวอยู่
โหนี่มันกัดเหยื่อกันได้เลยเหรอ
มันกลัวอย่างเดียวกลัวมันเลยเลยขึ้นมาช็อกก็เลยช็อกขาด มันไม่มีท่าน้ำด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปเอาสวิงนะ
ล่างไว้นะ
ตัวผู้กับไอ้โดนี่ทรงเดียวกันปะ
มันคือตัวเดียวผมว่าตัวเดียวกันเนี่ย
โอ้โหมันจะ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันขึ้นอยู่กับน้ำนะ
มันขึ้นอยู่กับน้ำสีนะสีแบบนี้จะกลายเป็นตัวผู้นะ
แต่ ผมผมไม่อยากเถียงคนอื่นนะคนอื่นว่าเอ้ยผู้ไอ้โด
ผู้อีกอย่างกระโดดอีกอย่างไง
โหมันตัวเดียวกันเนี่ย
ตัวเดียวฮะ
เหมือนปลาช่อนเนี่ยมันยังปีสีมันมีหลายสีเลย
แต่ยกมานึกว่าไอ้ของขาวด้วยไอ้ช่อน
มันกัดกัดแล้วปล่อยกัดแล้วปล่อยโดนจนได้เลย
กัดไปสองที่
โอ้โหมี
แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะที่เห็นใหญ่กว่านี้นะ
โอ้ยตัวนี้ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่นะเมื่อกี้เห็นใหญ่นี้
ใหญ่ ตัวนี้ยังไม่ใหญ่
โอ้มีสวิงเรียบร้อย
เออตัวนี้ไม่ใหญ่
ขอบคุณมากเลยครับ โอ้มีสวิงนี่แย่เลย ขอบคุณครับ โอ้โห
ตกคนละครึ่งเนี่ยวิ่งมาด้วย
โอ้โหถ่ายรูปก่อนต้องถ่ายรูปก่อน
สองโล
เหนื่อย
ได้แล้วเหนื่อย
ถ่ายเอาถ่ายยัง
ถ่ายกล้องบันทึกอยู่กับพี่
แน่ถ่ายรูปสิ
กล้อง
อ๋อ
บันทึกอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดไปที่
ไม่หลุดนะ
อ๋อติดนี่ยังนะ
เดี๋ยวแม่ถือนี่ไหม เอาโทรศัพท์ เดี๋ยวป๊อปไป
เอาซะแล้วเว้ย
ของปลาหน้าบ้าน
นะ เล็กๆกันนะ
ตกปลา